การอบอะประมาณสามวันสามคืนถึงห้าวันนะคะ
อ๋อมันจะนาน
ก็เสียไปแล้ว
มันจะใช่ค่ะแล้วหนูก็เลยมองว่าอันนั้นคือมันก็เสี่ยงกับตรงที่ว่าถ้าเราเจอแมคคาที่คุณภาพไม่ดีอะค่ะมันก็คือจะเสียไปเลย
กว่า อ่า
คือเม็ดก็คือจะเสียต่อให้เราต่อให้เราอบอบห้าวันมันก็จะมีความชื้นข้างในไปแล้วค่ะแล้วเรากินไปปุ๊บเนี่ยมันจะนิ่มข้างใน
อืม
ค่ะ
แล้วรสชาติต่างกันไหมครับ
รสชาติ
จากจากตรงไหนอะคะอันไหนกับอันไหน
เออสองอันนะอันอันที่แบบทำแบบนี้กับอันที่แบบต้องแช่น้ำอ่ะ
อ่าแต่ที่เขาซาวน้ำเกลือ
อันนั้นมันจะไม่มีมันจะไม่มีมันถ้าเรากินนะคะมันจะเหมือนประมาณว่าเค็มเขาเรียกอะไรนะเค็มแบบแต่ว่าไม่มีไม่มีผิว texture ที่เป็นแบบ
อือฮึ
สักสากเกลือค่ะใช่ใช่ค่ะ
อ่า อ๋อ
มัน
ก็เหมือน
ค่ะ
มันจะเป็นเรียบๆแบบนี้เลยใช่ค่ะแต่มันเป็นแบบถ้าเราอบไม่ดีอะค่ะมันจะชื้นข้างในถ้าน้ำมันจะอยู่ข้างใน
มันซึมเข้าไปใช่ไหม อืม
กรอบนอกแต่มันจะไปเนื้อข้างในอืม
เขา ถูกค่ะ แล้วแล้วถ้าเกิดเขาเขาซาวนานปุ๊บเขาก็ต้องยิ่งอบนานขึ้น
อืม
ฉะนั้นปริมาณเกลือที่เขาใส่น้ำคือเขาต้องกะให้พอดี
อืม
เพราะว่าหนูเคยทำแล้วมันมันไม่ work ค่ะ
มันก็มีความเสี่ยงมากกว่าแบบนี้
ค่ะมันจะเสี่ยงมากกว่าอย่างนี้เพราะอย่างเงี้ยปริมาณเกลือที่เราใช้อะคือเรากำหนดแล้วว่าเนี่ยอย่างประมาณเนี้ยหนึ่งหนึ่งประมาณเกือบหนึ่งช้อนชาต่อร้อยกรัมอย่างเงี้ย ใช้ปุ๊บมันเกลือมันไม่ได้เกาะหมดทั้งหนึ่งช้อนชา
อือฮึอือฮึ
มันก็แค่เคลือบผิวเฉยๆอะค่ะแล้วพอพอมันคลายตัวมันก็จะเคลือบนิดเดียวแต่เรากินในปุ๊บอะค่ะมันจะมีเหมือน
อือฮึ
เขาเรียกเป็นเม็ดเกลือนิดๆนะคะให้เรารู้สึกว่าเออมันมีเกลือนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ประมาณนี้ทีเนี้ยเราก็จะรอให้มันเย็นถ้าถ้าหนูจะอบใหม่ก็คือครึ่งชั่วโมงแต่ถ้าเราไม่อบอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะประมาณนี้แล้วเราก็รอให้เย็นแล้วเราก็ซีลได้เลย
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ อันเนี้ย
แม่ค้าอบเกลือชมพูอะค่ะพี่หวาน
มะคาอบเกลือ
เกลือชมพูเกลือหิมาลัย
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ชมพู
ชมพูนี่มันเกิดขึ้นจาก
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อะไร
มันเป็นเกลือของทางทางเทือกเขาทางนู้นนะคะมันจะเป็นเกลือเพื่อสุขภาพตัวเนี้ยมันจะไม่เหมือนเกลือไอโอดีนบ้านเราอะค่ะตัวนี้ใช่ค่ะ
อือฮึ
มันจะมีความเค็มมันจะเค็มเยอะกว่าแต่มันมีคุณคุณเขาเรียกอะไรนะมีประโยชน์มากกว่าค่ะใช่ค่ะ
อืม เขาจดอะไรนะ
จริงๆมันจะมีสีดำด้วยนะคะเกลือตัวเนี้ยค่ะมันจะมีสีดำด้วยใช่ค่ะ
เออเออได้ยินอยู่เกลือสีดำเนี่ยเห็นเขา โฆษณาเห็นเทว่ามันมีคุณค่ามีประโยชน์อะไร
<laughs> คือเมื่อก่อนหนูก็ไม่เคยกินนะคะ
กินลดหงลดหุ่นเบาหวงเบาหวานเนี่ยแต่
พอมา
เห็นพี่ชายถาม
มาช่วงหนึ่งที่ว่าเทรนคีโตมาหนูก็เลยลองกินดูหนูว่ารสชาติมันก็เค็มแต่มันไม่ได้เค็มแบบเกลือบ้านเราอะค่ะ
เอออืม จะถามว่าอะไรนะดอกเกลือ
อ่าแบบเกลืออันนี้เค็มกว่า
ประมาณนั้นนะ